กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็จะพามา เปิดราคางัวอินโดบราซิลยักษ์ใหญ่มากนะครับผม สูงใหญ่มากครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวสาวนะครับผม กระดูกใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่ขายาวนะครับ สูงนะครับ สูงบ่ต่ำกว่า165นะครับงัว165บวกนะครับ
แม่เขาใหญ่
165ถึง170ได้นะครับงัวตัวนี้ แต่ความสูงมันหนาต่ำกว่า165เนาะยี่มีเนาะ
เออบ่
ใหญ่อีหลีนะครับงัวตัวนี้สูงมากครับ
หลุดดอก
เมืองคนสูง180ได้นะครับ คนสูง180เราคิดว่างัวจะสูงเท่าใดครับผม ยังมีเอามันมายืนเรียบพื้นเรียบเบียนเนี่ย ยืนสง่าสง่าดิลูก งัวบ่เป็นเสียกนะครับงัวเป็นงัวฝูงครับผม
ฝูงมันเลยฝูง
แม่ของเขานี่เป็นลูกหนึ่งนครนะครับ ผมแม่งัวตัวนี้นะครับ ผม แม่งัวตัวนี้เป็น ลูกหนึ่งนครนะครับ ส่วนตัวนี้นี่
ห้องนี้มี 15ตัว
เป็นลูกอีหยังนี่จำบ่ได้ครับผม นะครับ แต่สายแม่เขานี่เป็นลูกหนึ่งนครนะครับ ผม ซื้อมานะครับงัวสาวนะครับ เริ่มมีอาการเป็นสัดแล้วครับพี่น้อง เป็นเมือกมันบ่อยู่ตรงดักมัน
เนี่ย
เนี่ยครับเริ่มมีอาการเป็นซักแล้วห้อยเมือกติดเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยครับห้อยเมือกติดแล้วครับ ใหญ่ครับเบิ่งบันไทยครับพี่น้องบันไทยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่รีบแบบจังได๋ล่ะตอบนะครับ กระดูกกระเดิกเชิงการยังทรงกว้างดีครับพี่น้อง เบิ่งจากลักษณะแล้วถ้าอ้วนมานี่ใหญ่ ดูดีแล้วครับผม ว่าตัวนี้
งาม
แต่ความสูงโคตรใหญ่ ผมสูง170โมเมนต์มันถ่วมผมด้วยพี่น้อง <laughs> โคตรใหญ่อ่ะ นี่ยืนงามแล้ว นี่ครับพี่น้อง หัวอินโดบราซิลนะครับ เดี๋ยวให้เบื้องหนานะครับหนาหวานมากครับพี่น้อง หนาหวานหนานกแก้วเลยนะครับนี่หนาหวานมากเลยครับดั่งโด่งนะครับ ใบหูโบดเข้มเลยนะครับพี่น้องใบหูค่ะมีลูกลิ้นกำยิกอยู่นะครับพี่น้องแต่ใบหูเขานี่ห้อยน่าจะห้อยเหยียบแต่หน่อยอ่ะพี่น้องเห็นบ่ ห้อยเป็นห้อยมันสีกนะครับพี่น้องบ่แม่นห้อยมันขาดนะครับห้อยมันสีกนะครับเนี่ย เห็นบ่ครับห้อยสีกสองฝั่งห้อยเหยียบนะครับพี่น้องบ่แม่นห้อยขาดหลุดออกจังซั่นนะครับเป็นห้อยมันเหยียบแล้วมันสีกนะครับพี่น้องนี่หวานเลยครับหน้าตา นี่ครับเบิ่งดังครับ โอ้แต่เป็นตะกี้เนาะ ไงยี่บีเข้ามาใกล้ๆหนามันดู
ว้าย
เบิ่งความสูงอันนี้คนสูง180บ่ต้องไปจับมันเจ้ายางเข้าไปใกล้หนาสิ
บ่ได้
นี่ครับถอดหมวกถอดหมวกหมวกมันเบิ่งสูงเอาหมวกออก นี่คนสูง180ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปเป็นรูปหน้าปกพอดีดูนี่ครับพี่น้องใหญ่นะครับพี่น้อง
นกแก้วไว้เลย
เนื้อหนาคมดีครับพี่น้องหนาหวานแก้วเลยครับ
นมก็งาม
มาตัวนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งนมครับพี่น้อง นี่ครับหัวนมน้อยดีนะครับหัวนมบ่ใหญ่ครับพี่น้องหัวนมน้อยดี
น้อยยาวดีซ้ำ
บ่ยาวบัดใดได้สั่นดีได้เนี่ย นี่ครับพี่น้องให้ลูกนกกินนมง่ายแท้ครับพี่น้องเริ่มมีอาการเป็นสัดแล้วนะครับมีเมือกติดอยู่บั้นท้ายนะครับพี่น้อง อันนี้ฉีดยาบำรุงอย่างไปขึ้นว่ากันหมอ
ฉีดยาถ่ายพยาธิ
คุณหมอมาฉีด ไตพยาธิ ADE 3E แน่บ่
บำรุง เออ
พวกคาโตซันพวกบำรุงนะครับบอกง่ายๆไทยพยาธิยังบ่
ชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่จัดไปชุดใหญ่เลย
จัดชุดใหญ่เนาะก็ครบเซตมันนะพี่น้อง นี่ครับถ้าเกิดหากผู้ใดสนใจ ควายงัวควายก็จะไปบอกว่าซื้อควายอีกแล้วงัวนะครับพี่น้องงัวอินโดบราซิลนี่นะครับผมสายเมียของเขาเป็นหนึ่งนครนะครับผมแต่ตัวเนี่ยเป็นพ่อตัวใดโบลูนะครับผมจำบ่ได้นะครับผม เพราะว่าแต่จำได้ว่าเมียเขาเป็นลูกหนึ่งนครนะครับผมเนี่ยครับ หนึ่งนครนี่อยู่ขามสะแกแสงนะครับพี่น้องอยู่โคราชนะครับผม นี่ครับใหญ่อีหลี โอ้ยอยากมีตลับเมตรวัดความสูงเถอะเนาะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากรู้ความสูงโทรมานะครับผมแต่สำหรับผมตอนนี้เบิ่งคร่าวๆบ่ต่ำกว่า165นะครับผมอยู่ประมาณ665ถึง170นะครับ
หม้อก็ดีจัด
แต่ถ้าเจ้าชัวร์ๆต้องเบิ่งนะครับว่า อยู่ประมาณเท่าใด ขยับไปอีกหน่อยนึง ยืนดีๆ
เฮ้ย
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องมันจะตกสระผมจะตกสระนะครับพี่น้อง ลำตัวยาวมาก ยังมีปล่อยคลายเชือกให้มันหันหน้ามาหาผมเอาไปละ โอ้อย่างซี่ก็ได้ยังมีดึงไว้ดึงไว้ โอ้ใหญ่ตะหนอกมันก็มีทรงมีอยู่ด้วยเนี่ยเนาะ
หัวจอย
เนี่ย หัวจอยเนาะพี่น้องตะหนอกทรงเป็นตั้งอยู่เนาะพี่น้องถ้าไปเจออาหารดีๆนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลัง เนี่ยพี่น้องแผ่นหลังเปดีนะครับผมแค่หัวจอยนะพี่น้อง
กินอาหารมันเป็นหรอ
กินอาหารมาเป็นหัวฝูงเดี๋ยว
ฝูงเขา
มี10กว่าตัว
10 12 12 ตัว
12 โอ้เพิ่นมี12นะครับมันก็เป็นหัวฝูงครับพี่น้อง
แล้วก็สองเขาเลี้ยงฮะเนี่ย
สองเท่าเลี้ยงนะครับแข้ง เนี่ยให้เบิ้งแข้งขานะพี่น้องแข้งขาใหญ่ดีนะครับ อันนั้นห้อยเสียกนะครับพี่น้องว่าบ่ค่อยเป็นเสียกนะครับ แข้งขาใหญ่เล็บข้อเท้าจิกดีจิกดีนะครับบ่สิงบ่เสิงนะครับพี่น้องยังมีจูงมา เป็นแปน เดี๋ยว จะจูงมาให้เบิ้งเป็นแปนนะครับ จูงมาไปอีกเนี่ย มันบังเนี่ยพอ นี่ครับพี่น้องเห็นว่าครับคอขาดีนะครับ คอขาดีจิกดีเล็บดีนะครับพี่น้อง บ่สิงบ่สิงนะครับผมเนี่ยแข้งขาใหญ่มากครับผม โอ้ใหญ่อีดีบางวัด ใหญ่ค่ะอีเดียวผมสอนความใหญ่มันนะพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับผม ใหญ่ยาวแล้วก็หนาหวานนะครับผม โอเคครับเปิดราคาถ้าเกิดผู้ใดสนใจงัวอินดูบราซิลตัวนี้เปิดราคาไว้ 65,000 บาทนะครับผม 65,000 บาทผู้ใดเอาไปเลี้ยงนี่อีกว่าโดนก็ได้ผสมแน่นอนครับผมเพราะว่า เริ่มเห็นน้ำเมือกติดบันท้ายเขาแล้วนะพี่น้องขาวๆนะครับ
แยกฝูงออกมานี่
เอาไปเลี้ยงบ่โดนก็น่าจะขึ้นครับผม เพราะว่าจัดยาชุดใหญ่ให้พร้อมครับเอาไปให้กินยาดีๆกินอาหารฝึกให้กินอาหารนี่ถือว่า ใหญ่แน่นอนครับ นี่นะครับ สูงใหญ่ยาวนะครับ
เนี่ยน้ำมันกินยามันเหยียบหู
มันเหยียบหูมันเองจิวะ
เออ
โอ้โหหูมันยาวเลยปากไหลอยู่ได้พี่น้องเห็นป่ะครับนะหูยาวเลยปากไหลอยู่ได้พี่น้องเห็นป่ะครับหลากเลย เนี่ยครับเบิ้งพี่น้อง หูยาวเลยปากไหลเด้อครับมันกัดเหมือนมันกัดหูมันในพร้อมเลยตัวนะ โอ้เลี้ยงว่าหูยาวนี่ลำบากเลยต้องมาระวังใบหูเนาะโอ้ตาย เนี่ยครับพี่น้องหูยาวมากเลยครับหลากพื้นเลยเวลากินยานะครับ สามารถเอาตีนเหยียบปากกัดได้เลยพี่น้อง มันอันตรายเลยเนาะมันเหยียบได้เนาะ
เออ เอานั่นถูออก
แต่มันก็บ่ได้
ถูขูดออกว่าสิเนี่ยยังบ่ออกเด้อมันเป็นนอนขี่นอนนั่นขูดออกโอ้ยจะว่าอีหยังตัวอย่างเนี่ยติดมา
แหว่งบ่ได้หยังเนี่ยแค่มันฉีกออกซื่อๆ นี่มีเจ้าถอดหมวกแล้วเจ้าไปยืนใกล้ๆดากมันไหมดู เดี๋ยวให้มันยืดโตกัน ป๊าดเจ้าสูง180มันก็ยังจะถ่วมเจ้าเนาะ เนี่ยครับลุงหมีสูง180แล้วพี่น้องเบิ่งยืนเทียบกับดากมันใหญ่อีดีว่าดิต้องวัดความสูงครับค่อยจะรู้ว่าสูงเท่าไหร่นะครับถ้าผู้ใดอยากได้ความสูงไปปีกอะ
กินยานี่ปันมวยไทยวะยากี่เบิด
จังโทรมานะครับผม เบิ่งครับหนะ เสียงโทรศัพท์จอดดิ
เออ กินยาโทรศัพท์
หน้านกแก้วครับพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดสนใจ ว่าแม่สาวตัวนี้นะครับ 0854420610 นะครับผม สามารถโทรมาได้เลยครับต่อรองราคากันได้นะครับผม
เกี่ยวมารอบ้านเนี่ย
0854420610 นะครับผม หน้าหวานดีครับงัวตัวนี้
โอ้ยได้ผู้อุ้มบ่
เนี่ยครับ งัวสาวนะครับผมกันเขายังไม่ทันมีนะพี่น้องเนาะ นี่ แม่ของเขาเป็น
เกี่ยวเบิด
ลูกหนึ่งนครนะพี่น้อง
เกี่ยวเบิดมือ
ถ้าเกิดสนใจก็โทรมาต่อรองมาคุยกันได้นะครับหนานกแก้วดีครับพี่น้อง
มันมีเขามีแต่
สีก็เข้มดีนะครับผม
เนี่ย
ลักษณะโบสเข้มครับ
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนปิดคลิปเดี๋ยวจะให้เจ้าของเพิ่นจุง
พวกผมบอกไว้เอาเนี่ยมันเขาส่ง
นี่มี ดึงให้มันเชิดคอให้ผมมึงอีกเนี่ยจะปิดคลิปละ
เนี่ย
จะปิด
มันห่วงกินละ
เดี๋ยวให้มันเชิดคออีกปิดคลิปอีกไปละไป เดี๋ยวให้มันเชิดคอให้เบิ่งอีกเทียงามๆอีกเทียนะพี่น้องเนาะ ก่อนปิดคลิปเพื่อเกิดผู้ใดสนใจจะได้ตัดสินใจได้นะครับสามารถว่าเบิ่งตัวจริงได้อยู่บ้านหนองแจงหน่อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม
บ่ได้ถามข่าวซ้ำซ้ำเนี่ยไปงานดีตลอด
จับ GPS มาได้อบต.เสมาใหญ่นะครับผมแล้วก็โทรมา 0854420610 นะครับผม
เออ บอกแต่พี่น้องละบอกเอาฟังดอกไป
เปิดราคาไว้ 65,000 บาทราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับผม มีทีมงานรถบริการรับส่งอยู่นะครับผมถ้าตกลงราคากันได้นะครับผมวันนี้ก็
เนี่ย
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ
เนี่ย เออพ่อเฮ็ดเอาอยู่ เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา